สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวทุ่งนาฝรั่งให้ดูกันนะคะ ว่าเจออะไรแปลกมานะคะพี่น้อง มันเป็นของที่อยู่ใต้ดินนะคะ มาชมด้วยกันเลยค่ะ ป๊าด <laughs> พี่น้องก็ เห็นไหมคะ เห็นบ่นี่ขวยบ่แม่นขวยจิโปมเด้อพี่น้อง มันเป็นเอ่อรูหนูหนูเอ่ออะไรนะ ตัวตุ่นนะคะ พี่น้อง ตัวตุ่นนะคะพ่อยอพะแยะเลย มันเป็นทางเลยนะคะ หนูในไร่ไอเนี่ยค่ะ ป๊าดมาหลายแท้ เป็นทางเลย บ้านเฮากับว่ามันจิโปมแหละเนาะ ก็นึกว่าขวยจิโปมแหละเนาะ ปาดยาวไปสุดนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูออกอยู่ใช่ไหม ดูออกไหมคะ แมนเบิร์ดได้หนันใหม่ๆเนี่ยรอยเมื่อคืนนี้ค่ะ พี่น้อง รอยตุ่นนะคะ ตัวตุ่นตัวเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเมาส์วัว อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่มันอยู่ตามทุ่งนาเนาะยิ่งแล้งยิ่งเยอะนะคะ พี่น้อง ตัวเล็กๆค่ะ เห็นอยู่จมูกแบนๆ เหมือนจมูกหมูเนาะ ป๊าด มันเยอะนะ ปกติเราไม่ค่อยเดินในร่องร่องพืชนะคะ บังเอิญว่ามันเป็นทางทางรถแบบนี้ค่ะ มันเป็นทางเราก็เลยเดิน <laughs> ก็เลยเห็นค่ะ โอ้นี่ดอกรับเอ่อต้นรับนะคะคะน้าฝรั่งนี่เนาะ ที่คนไทยชอบมาเอาไปทำน้ำมันหอย อย่างที่บอกนะคะ จะต้องขอเขาก่อนเด้อยังไม่ได้ขอเขาไม่กล้าเก็บ บางสิ่งบางอย่าง เจ้าที่มีจริง <laughs> เจ้าที่มีจริงนะคะ เขียวแล้วค่ะ ใบ ใบโตแล้ว สมควร ผัดได้แล้ว นี่ค่ะ มันร่วงเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเป็นกอบเป็นกำ มันร่วงแบบนี้เลยค่ะ เป็นหอบ ว้า ดูนะคะ นั่นนะคะ ใบเนี่ยค่ะ เท่าเหรียญห้าเหรียญสิบไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ใบใหญ่แล้วค่ะ เสียงรถมานะคะ เราจะต้องดูน้องหมาแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้มาทางเราหรือเปล่านะคะ ชาวนาทำนาแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้พี่น้อง พูละอยู่ฝากปลาอ้อย ฝากปลาเขาโพดปะ วันนี้คงไม่เจอกระต่ายนะคะ เพราะว่าเออคุณคุณตาแกเดินไปแล้วเนาะก็เดินกลับมาแล้วเนาะมีมีผู้สูงอายุชอบเดินออกกำลังกายแถวนี้นะคะ มาเมื่อไหร่ก็มองดูหลังคาบ้านเจ้าของเนาะอีกไม่กี่วันก็จะจากกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายสุดท้ายก็ต้องจากเนาะป่าข้าวโพดกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เราเดินลงไปถึงนู่นเลยนะคะ อันนี้ออกดอกแล้วนะคะ ออกฝักแล้วนะคะ โอ้ มาแล้วเพื่อนบ้าน กับหมาสี่ตัว หรือเปล่าไม่รู้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม <laughs> บรรยากาศเดิมๆเก่าๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ